ใครที่ไปซื้อที่ดินสปก.เข้ามานะครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ สิบ เดือนนะครับ ในการที่จะแจ้งสิทธิการครอบครองนะครับ ถ้าหลังจากนี้แล้วเนี่ย จะไม่สามารถแจ้งได้แล้วนะครับ เนื่องจากว่า ประกาศที่ทางสปก.ออกมาเนี่ยบอกว่าใครที่ครอบครองที่ดินสปก.นะครับ ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ซึ่งหลักการแล้วเนี่ยสปก.เนี่ยเราไม่สามารถที่จะครอบครองหรือถือครองได้ หรือว่าขายให้กับคนอื่นได้ ถ้าไม่ใช่คนที่ได้รับการจัดสรรตั้งแต่แรกนะครับ หรือพูดง่ายๆว่าการเปลี่ยนมือนี่เองนะครับ ซึ่งบรรดาที่ดินสปก.เนี่ยทั้งประเทศเลยเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ สามสิบหก ล้านไร่นะครับ แล้ว ผมเชื่อเลยครับว่า บรรดาที่ดินสปก.สามสิบหก ล้านไร่เนี่ย มีการเปลี่ยนมือ มีการครอบครองโดยคนอื่นนะครับ มีการซื้อ มีการขายที่ทำแบบผิดกฎหมายนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย จะไปทำยังไงก็ผิดกฎหมายนะครับ เพราะว่ากฎหมายเนี่ยห้ามไม่ให้มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนเปลี่ยนมือกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน สามสิบหก ล้านไร่เนี่ยผมว่าน่าจะมีเกิน ยี่สิบ ล้านไร่นะครับ ที่ปัจจุบันเนี่ยเจ้าของเดิมนะครับที่ได้รับจัดสรรจากสปก.เนี่ย แล้วเอาไปขายต่อให้กับบุคคลอื่นนะครับ ซึ่งบุคคลอื่นนั้นอาจจะเป็นตัวท่านเองที่ฟังคลิปนี้อยู่นะครับ ญาติพี่น้องนะครับ หรือนายทุนอะไรก็ตามครับ เพราะฉะนั้น หลังจากที่มีนโยบายเรื่องของเปลี่ยนเอกสารสิทธิ์สปก.สี่ศูนย์หนึ่งเนี่ยให้เป็นโฉนดที่ดินเพื่อการเกษตรเนี่ย แล้ว สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นเจ้าของโดยตรง ไม่ได้เป็นผู้ได้รับสิทธิ์โดยตรงในการครอบครองทำกินบนที่ดินสปก.นะครับ พูดง่ายๆว่าไปซื้อเข้ามานะครับ แล้วเอามาทำประโยชน์นะครับ ใช้ประโยชน์อยู่นะครับ ตามประกาศเนี่ยบอกว่ามีเวลาให้ไปแจ้งสิทธิ์นะครับ ใครที่ได้มาก่อนประมาณเดือนธันวาปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แล้ว ยังไม่ได้ไปแจ้งสิทธิ์นะครับ ตอนนี้ รีบไปแจ้งได้เลยนะครับ เพราะว่าเหลืออีกประมาณ สิบ เดือนนะครับ จะครบกำหนด สอง ปีที่เขาให้ระยะเวลาในการไปแจ้งนะครับ ถ้าหลังจากครบ สอง ปีแล้วนะครับ ท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแจ้งแล้วนะครับ พูดง่ายๆว่าไปแจ้งเพื่อที่จะนิรโทษกรรมตัวเองนะครับ ที่ได้กระทำผิดมานะครับ ในการไปซื้อ ที่ดินสปก.ที่เขาไม่ได้อนุญาตให้มีการซื้อขายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับใครที่ฟังคลิปนี้แล้วนะครับ ยังไม่ได้ดำเนินการนะครับ ฝากกด คอมเมนต์นะครับ กดบันทึกไว้ฟังซ้ำ ฝากแชร์นะครับ ฝากกดหัวใจนะครับ โดยเฉพาะแชร์ไปให้พ่อแม่พี่น้อง ญาติๆนะครับ ที่อยู่ ทุกที่นะครับ ที่ทำการเกษตรอยู่นะครับ แล้วมีที่ดินการเกษตรอยู่